ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำวันที่1นะครับไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2566 คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนยังไงก็ว่ากันไปนะครับแต่เราจะใช้วิชาไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายนะครับว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับแต่เราจะเน้นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีสิงห์นะครับนะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับคือดาวพระอาทิตย์นะครับนะดาวพระอาทิตย์ตอนนี้สถิตนะครับนะอยู่ที่ราศีสิงห์เลยนะครับนะตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่15เนี่ยตัวเราเองอยู่บ้านตัวเราเองหลังจากที่ท่องเที่ยวมาแล้วนะครับเป็นเวลานะครับ1ปีหรือ12เดือนนะครับเรากลับบ้านเราแล้วนะครับส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับนะมีความมั่นใจนะหรือทำอะไรยังไงเนี่ยจะได้รับการยอมรับจากผู้คนนะครับคนเห็นเนี่ยก็จะรู้สึกนะครับถึงความน่าเกรงขามของเราเพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของเกียรติยศนะครับนะเหมือนราชสีห์นะครับการที่เรากลับบ้านเรานะครับทั้งทีนะครับนะก็จะส่งผลดีให้กับชาวราศีสิงห์นะครับหลายๆท่านนะครับเกี่ยวเรื่องของความมั่นใจนะทีนี้ก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะถ้ามีดาวดีก็ยิ่งแบบทวีคูณไปเลยนะเจริญรุ่งเรืองไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีดาวที่ไม่ค่อยดีตั้งรับก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นบ้างนิดหน่อยนะครับนะแต่ก็เอาอยู่นะครับเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีสิงห์ประสบผลสำเร็จนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะโอเคนะครับนะได้ไพ่นะครับนะก็ต้องบอกว่าไพ่นี้นะ เป็นไพ่นะครับพระศรีรามนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวเราเองนะครับไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยจะอยู่ในหมวดของความรอบคอบทั้งปวง นะไม่ประมาทเลยนะครับทุกเรื่องนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองจะประสบความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะครับนะสิ่งแวดล้อมเราจะเป็นไงก็สุดแท้แต่นะไม่ว่าจะมีคนรักคนชอบคนชังคนเกลียดหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ลุ่มหลงนะครับไปกับคำเยินยอหรือสรรเสริญหรือคำนินทาหรือคำชมหรืออะไรเราจะไม่นะครับให้เราพิจารณานะครับนะตัวอยู่เนืองๆนะว่าเราทำอะไรเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขของความประมาทไหมนะถ้าเราไม่ประมาทสักอย่างนะครับตัวเราเองจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่มาเตือนสตินะครับเกี่ยวเรื่องของทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าย่ามใจอย่าประมาทแล้วชีวิตคุณนะครับจะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับนะไพ่มาเตือนประมาณนี้นะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเรือนการเงินกันนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์นะครับเป็นหนึ่งในราศีที่น่าอิจฉาที่สุดในช่วงนี้นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระพุธนะครับนะกุมลัคนาเลยนะครับทับลัคนาทับลัคนาเกิดถึงทั้งลัคนาถึงทั้งตนุลักษณ์ที่เป็นดาวพระอาทิตย์เขาเรียกว่าดีสองเด้งเลยนะครับก็ประสบผลสำเร็จนะครับให้ชาวราศีสิงห์ประสบผลสำเร็จเรื่องของรายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับจะหยิบจะจับจะทำอะไรยังไงเนี่ยจะราบรื่นสะดวกโยธินโอ้น่าอิจฉามากนะครับนะก็ยินดีนะครับกับชาวราศีสิงห์มากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับนะจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้การเงินแบบปังปุริเยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะได้ไพ่ <laughs> ได้ไพ่พระพุทธเจ้านะครับนะไพ่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่นะครับเราได้เงินได้ทองหรืออะไรมานะครับส่วนหนึ่งนะครับหาเงินมาเนี่ยก็รู้จักบริจาคทานหรือทำบุญหรือบำรุงพระพุทธศาสนาหรืออะไรก็ได้จะเป็นการเสริมนะครับดวงชะตาให้ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับปังปุริเยแบบสุดยอดเลยนะครับนะแล้วก็เรื่องของเงินเรื่องของทองนะครับที่มาโดยไม่ถูกต้องนะครับมันก็มาเตือนในลักษณะว่าเป็นในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะครับทำอะไรไว้ก็จะได้รับสิ่งนั้นนะครับก็มาเตือนว่าอย่าทำทุจริตนั่นแหละนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับไพ่ใบนี้นะครับนะหลังจากที่เราประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองอาจจะต้องเจียดเงินเจียดทองนะครับไปทำบุญทำทานหน่อยนะจะทำแบบไหนก็ได้แล้วแต่เลยตามจริตของตัวเองเลยนะครับแต่ไพ่มาบอกว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงเราดีดวงเราขึ้นนะแล้วเสริมด้วยกำลังบุญด้วยเนี่ยจะได้มากกว่าเดิมเป็น3เท่า4เท่าเลยนะครับนะก็ยินดีนะครับกับชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูกันในเรื่องของดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับนะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยก็คือดาวพระราหู นะก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ นะครับในช่วงของวันที่1นะครับจนถึงวันที่15ความรักยังดีงามนะครับเขาเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับนะได้คู่นะครับที่คอย support ช่วยเหลือนะครับนะเรามีอะไรยังไงก็สามารถนะครับปรึกษาคู่ครองเราได้นะครับถ้าคู่ครองเรานะครับเขามีศักยภาพที่ช่วยเราได้เนี่ยก็ถือว่าจบไม่ต้องไปหาคนอื่นเลยนะเพราะคำว่าปัตตนิเป็นสุภะเนี่ยแปลว่าเสร็จสมบูรณ์ที่แฟนเราแล้วนะครับคู่ครองเราแล้วสำหรับคนโสดนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เพียบพร้อมนะครับมีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินหน้าที่การงานนะครับตำแหน่งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะนะครับ perfect พอสมควรนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะและดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะครับเป็นแบบดาวราหูด้วยนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหาด้วยนะก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เกี่ยวเรื่องของความรักนะครับนะถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วแล้วแบบว่า มีปัญหาเรื้อรังกันไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยถือโอกาสช่วงนี้นะครับเคลียร์กันคุยกันนะครับทำความเข้าใจกันนะครับเกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตเกี่ยวเรื่องของชีวิตคู่เกี่ยวเรื่องอะไรได้หมดนะครับเพราะว่าดาวพระราหูยังคงเดินตำแหน่งดีนะครับนะในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่15นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีนะครับนะสิงห์เกี่ยวเรื่องของความรักก็ปังปุริเยกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะครับได้ไพ่เต่าโอ้โห <laughs> อันนี้เขาเรียกไพ่แห่งความมั่นคงเลยนะครับนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์นะครับเป็นหนึ่งในราศีที่มีโอกาสออกเรือนมากที่สุด <laughs> นะไม่ว่าจะรวบหัวรวบหางหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะมีโอกาสนะครับที่จะมีคู่มีโอกาสที่จะแต่งงานมีโอกาสที่จะนะครับ เขาเรียกว่าขอสินสอดทองมั่นหรือมีการทาบทามนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ก่อร่างสร้างตัวนะครับเป็นไพ่ที่อยู่เป็นชีวิตคู่อะไรด้วยกันได้และก็อยู่แบบยาวนานเลยนะเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์สละโสดกันหลายคนพอสมควรนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับเป็นไพ่แห่งความมั่นคงถ้าเรามั่นใจว่าเขาดูแลเราได้นะเขา support วิถีชีวิตเราได้นะครับสำหรับผู้หญิงเราคบได้สำหรับเป็นผู้ชายก็ถ้าเรามั่นใจว่าเราดูแลเขาได้นะครับก็นะครับทำการสู่ขอหรืออะไรยังไงก็ได้หรือทำการเปิดตัวหรือทำให้ใครรู้นะครับว่าเรารักกันชอบกันอะไรยังไงก็ได้นะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวเดินดีอยู่นะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวราศีสิงห์นะครับนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของเรือนการงานกันบ้างนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระศุกร์นะครับอันนี้แหละจะยุ่งนิดนึงนะเพราะดาวพระศุกร์ในช่วงของนะครับเดือนนี้ในวันที่1จนถึงวันที่15เนี่ยไปอยู่ในภพเรือนไม่ดีเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับไปตกภพวินาศนะวินาศแปลว่านะครับเสียหายนะครับวินาศแปลว่า กักขังจองจำนะครับหรือประมาทเลินเล่อนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะครับในช่วงนี้ก็จะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะครับไม่ว่าจะทำงานอะไรยังไงเนี่ยขอให้มีหลักฐานไว้นะเผื่อคนเขาเล่นแร่แปรธาตุใส่ความนะครับนะเราจะได้มีหลักฐานว่าเราทำอะไรยังไงเพราะก็มีหลายๆท่านนะครับที่โดนลักษณะโดนหลอกนะครับนะประมาณว่า เราทำงานนะครับหนึ่งอย่างนะแต่ก็บอกว่าเราไม่ได้ทำนะหรือหน้าที่การงานของเราอยู่ตำแหน่งนี้แต่เขาโยกเราไปทำงานตำแหน่งอื่นพอผิดพลาดมาก็โบยก็ว่าแล้วก็ไม่รับผิดชอบนู่นนี่นั่นเลยทำให้เราเองเนี่ยเสียหายเรื่องของการงานนะครับบางคนเนี่ยถึงขั้น เบื่อเซ็งแล้วก็ลาออกก็มีนะสำหรับชาวนะครับราศีสิงห์หลายๆท่านก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นอดทนหน่อยในช่วงของเดือนนี้การงานอย่าประมาทนะครับนะแล้วก็อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเท่านั้นเองและอย่าไปค้ำประกันหรืออย่าไปอะไรให้ใครเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะครับให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยนะครับนะ ได้ไพ่นะครับเทพโอสถ นะเทพโอสถนะต้องบอกว่าอย่างนี้นะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองนะถ้าอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่บังเอิญเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่เสียแสดงว่าตัวคุณนะถูกหลอก นะครับถูกหลอกไปเล่นแชร์บ้างถูกหลอกไปคอลเซ็นเตอร์บ้างถูกหลอกไปอะไรก็สุดแท้โดยเอาผลประโยชน์มาล่อ นะว่าเอาละลงทุนเท่านี้คุณจะได้กำไรเท่านี้นะครับปันผลทุกวันปันผลทุกเดือนปันผลทุกอะไรก็ว่ากันไปคือพูดง่ายว่าคุณจะเสียหายเพราะความโลภ พิฉะนั้นแล้วนะครับนะอะไรที่มันไม่ชอบมาพากล ออกห่างๆนะอะไรที่มันไม่เป็นไปตามหลักสากลนะเช่นลงทุน 1,000 นะครับได้กลับมาทุกวันวันละ300อย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> นะฮะนะต้องพิจารณาดีๆนะครับเพราะว่าคุณจะพลาดท่าเสียที เพราะเกิดจากความโลภ นะให้ย้ำเลยนะว่าเกิดจากความโลภนะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียหายค่อนข้างจะสูงนะครับนะและไพ่ใบนี้เป็นไพ่เทพโอสถเป็นไพ่เกี่ยวเรื่องของเงินอะไรประมาณนี้ถ้าคุณพลาดท่าเสียทีเงินหมดกระเป๋าเลยนะครับเงินหมดบัญชีเลยนะครับให้ระมัดระวังอย่าให้ความโลภนำทางนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะก็เอาละก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับนะหากผมผิดพลาดประการใดอย่างนั้นต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะเอาละก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ